สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้ได้มาลงนะหน้าทอง แล้วก็สาริกาลิ้นทองณวัดห้วยใหญ่จังหวัดชลบุรีนะคะ ที่เมืองพัทยาค่ะ ไปรับชมเลยค่ะ
ปัจจนามุติวปะกาโตโกนัสสมะทัมตะเรโปโรสัมมาสัมพุทธังมัจจตานาโตธรรมสธรรมนาโตธรรมสังโฆ นะโมโกจนะโมติวปะกาโตโกนัสสมะทัมตะเรโปโรสัมมาสัมพุทธังโกจนะโมโกจนะโมติวปะกาโตนะเมตา อานัสสตาจิวันตาหาระเหตุปัญญาสเพโรกัมมิสตาจิวันตาหาระเหตุปัญญาสเพ ลาปานาสสตายตตมกันหาเทวเสปริวัติราชันเตอนุเสยตินาเสเตโปเต วรณามโตตเปตวากาลมาตาเสวะอนุภาเวกาจิตังโพชันตารนังวา นะโมนะเมตาโมนะเมตากตังโมนะเมตาพุทโธธรรมสังโฆ อโรตังเจริญโมนะเมตาเมตนาโมนะเมตากตังโวเทสรกา โมนะเมตาสัตโตสุขะโมนะเมตาโมนะเมตาสรกาเลนทอง ดี มาจากต่างจากมนุษย์ทั้งหลายก็ตมมาศิลปัญญาคาปัญญาเอเตสัจจโพธธรรมสังโฆนะโมโคจนะโมติวปะกะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตินะเมตตาเมตตายะภิกขเวเจโตโมตัสเสตตาตาเอตัสเมศาสนายะสมิงสัมสัจจิโสสุปานุติเตปะตา สัมเมอะโชคดี ท่านอะ